ยามรักจางเหมือนพานหมอง มองขุ่นมัว โทษรอบตัวว่าเหตุใดไม่เหมือนเดิม ลองขัดเกลาที่ใจเราเฝ้าเพิ่มเติม รักจะเริ่มส่องประกายได้อีกครา สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาพบกับธรรมะเรื่อง พานทองเหลือง สะท้อนใจ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่ความรักซึ่งเคยหอมหวาน เมื่อกาลเวลาผ่านไป กลับกลายเป็นความคุ้นชิน ที่บางครั้งก็แสนจะจืดจาง เรื่องราวของลุงสมชายกับป้ามะลิ ก็อาจเป็นเช่นนั้นครับ ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันสงบงาม ลุงสมชายกับป้ามะลิ ใช้ชีวิตคู่กันมาหลายสิบปี ดุจดังเรือลำน้อยที่ลอยล่องในลำธารแห่งกาลเวลามายาวนาน แต่ระยะหลังมานี้ คลื่นลมในใจของลุงสมชาย ดูจะแปรปรวนไป ลุงแกเริ่มมองเห็นแต่ตำหนิเล็กๆ น้อยๆ ของภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก เช้าวันหนึ่ง เสียงทุ้มๆ ของลุงก็เอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ กาแฟวันนี้มันจืดไปหน่อยนะ แม่มะลิ ทั้งที่รสชาติก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย กับข้าวก็มีแต่เดิมๆ ไม่เห็นน่ากินเหมือนบ้านอื่นเขาทำ คำพูดเหล่านั้น แม้จะเบา แต่ก็หนักพอที่จะทำให้บ่าของป้ามะลิลู่ลง ป้าไม่ได้เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดตอบโต้ เพียงแต่ก้มหน้าเก็บถ้วยชามไปล้างอย่างเงียบงัน ความเงียบของป้านี่แหละครับ ที่ยิ่งทวีความขัดใจให้ลุงสมชาย ดูสิ เดี๋ยวนี้ไม่พูดไม่จา หน้าตาก็หมองคล้ำ ไม่สดใสเหมือนแต่ก่อนเลย ด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยวและขุ่นมัว ลุงสมชายจึงเดินทางไปยังวัดป่าท้ายหมู่บ้าน หวังจะสนทนาธรรมกับหลวงปู่จันทร์ พระเถระผู้มีรอยยิ้มเปี่ยมเมตตาเสมอ เมื่อไปถึงก็เห็นหลวงปู่นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ในมือกำลังประคองพานทองเหลืองเก่าคร่ำใบหนึ่ง พานใบนั้นมัวหมอง มีคราบเขียวของกาลเวลาจับไปทั่วทั้งใบ ลุงสมชายก้มกราบ แล้วจึงเริ่มระบายความทุกข์ในใจออกมา หลวงปู่ครับ ผมเบื่อเมียที่บ้านเหลือเกินครับ น้ำเสียงของแกแฝงไว้ด้วยความอ่อนใจ เขาไม่เหมือนเดิมเลยครับ ดูเก่า ดูหมอง ทำอะไรก็ไม่ถูกใจผมไปเสียหมด หลวงปู่จันทร์วางมือจากการขัดพาน ท่านหันมามองลุงสมชายด้วยสายตาที่เข้าใจ ก่อนจะยิ้มบางๆ แล้วเอ่ยขึ้นว่า โยมสมชาย ลองมองดูพานในมืออาตมานี่สิ โยมเห็นอะไรในนั้นบ้าง ลุงสมชายเพ่งมอง ไม่เห็นอะไรชัดเลยครับ หลวงปู่ มันขุ่นมัวไปหมด เห็นก็แต่เงาตัวเองลางๆ เท่านั้น หลวงปู่จึงยื่นผ้าผืนเล็กกับดินสอพองที่ผสมน้ำมะขามเปียกให้ โยมลองขัดดูนะ เอาแค่จุดเล็กๆ จุดเดียวก็พอ ลุงสมชายรับมาอย่างงุนงง ก่อนจะค่อยๆบรรจงขัดลงไปบนขอบพาน ออกแรงถูเบาๆ วนไปวนมา ไม่นานนัก คราบที่เคยเกาะแน่น ก็ค่อยๆจางหายไป เผยให้เห็นเนื้อทองเหลืองอร่าม ส่องประกายสะท้อนแสงขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ พอแล้วโยม หลวงปู่กล่าว ทีนี้ ลองมองเข้าไปที่จุดเล็กๆ ที่โยมเพิ่งขัดเมื่อครู่นี้สิ โยมเห็นอะไร ชัดที่สุด ลุงสมชายก้มลงมองอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ ในวงประกายสีทองเล็กๆ นั่นเอง ภาพที่สะท้อนกลับมาอย่างคมชัดที่สุด ไม่ใช่สิ่งใดอื่น หากแต่เป็นใบหน้าของลุงสมชายเอง ใบหน้าที่บึ้งตึง และเต็มไปด้วยริ้วรอยของความกังวล ลุงสมชายเงยหน้าขึ้น สองตาแดงก่ำ เหมือนเพิ่งตระหนักรู้ในสัจธรรมบางอย่าง ผมเห็นหน้าตัวเองครับหลวงปู่ หลวงปู่จันทร์ยิ้มอย่างเมตตา โยมสมชายเอ๋ย ชีวิตคู่ก็ไม่ต่างอะไรกับพานทองเหลืองใบนี้หรอกนะ แรกเริ่มเดิมที มันก็สุกใสเงางาม แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ย่อมมีฝุ่นละอองและความมัวหมองเข้ามาจับเป็นธรรมดา ที่โยมมองว่าภรรยาเก่าและหมองคล้ำ ก็เหมือนที่โยมมองเห็นแต่คราบสกปรกบนพานใบนี้ โยมเฝ้ามองแต่ความเงางามในอดีตที่มันเลือนหายไป แต่โยมลืมไปว่า ทันทีที่โยมเริ่มลงมือขัดเกลา ทันทีที่โยมใส่ใจแม้เพียงจุดเล็กๆ สิ่งแรกที่โยมจะมองเห็นได้ชัดที่สุด ก็คือตัวของโยมเอง หยดน้ำอุ่นๆ ไหลอาบแก้มของลุงสมชาย แกเพิ่งนึกได้ว่า นานเหลือเกินแล้ว ที่ไม่มีคำชื่นชมออกจากปากแกเลย มีแต่คำตำหนิติเตียน ความหงุดหงิดของแกเองนี่แหละ คือฝุ่นควันร้ายที่ไปเกาะกุมหัวใจของป้ามะลิ จนภรรยาที่เคยสดใสต้องมัวหมองลง เย็นวันนั้น ลุงสมชายกลับถึงบ้านด้วยหัวใจดวงใหม่ แกเห็นป้ามะลินั่งตำน้ำพริกเหงื่อซึมอยู่หน้าครัว ลุงสมชายเดินเข้าไปเงียบๆ หยิบพัดมาพัดให้ภรรยาเบาๆ อากาศมันร้อนนะ แม่มะลิ ขอบใจนะ ที่ทำกับข้าวอร่อยๆ ให้กินทุกวัน ป้ามะลิเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ แล้วแท้วก็รอยยิ้ม รอยยิ้มที่ลุงสมชายโหยหาและหลงลืมไปเนิ่นนาน ก็ค่อยๆ ผลิบานขึ้นบนดวงหน้าของป้ามะลิอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้หลวงปู่จันทร์ท่านได้ให้ข้อธรรมสรุปไว้ว่า ชีวิตคู่ที่มัวหมอง อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน โทษกระจกว่าสกปรก แต่จงลองพิจารณาดูให้ดีว่า ใบหน้าที่กำลังส่องกระจกอยู่นั้น ยิ้มแย้ม หรือบึ้งตึง หากเราปรารถนาจะเห็นภาพสะท้อนที่งดงาม เราก็ต้องเริ่มต้นขัดเกลาที่หัวใจของเราเองก่อน เติมความเมตตา ลดการตำหนิ เมื่อใจของเราสุขใสสว่างงามแล้ว โลกของคนสองคนก็จะกลับมาสว่างไสวได้อีกครั้งหนึ่ง